เลยครับคิดไม่ออกเหมือนกันครับโอ้โห แล้วจะเลือกเป็นมาจ้าบาครับ แล้วสายฟ้าสีลุงเลือกมาเป็นคีล่าไปครับโอ้โห มีแอบยิ้มนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเขินนะครับ
ดู
เกมนี้ครับผมขออนุญาตครับจับตาเป็นเอลสูนะครับเหมือนจะเป็นมาร์กี้หรือเปล่าครับตัวนี้ เอลสูนะครับยิงแต่คมครับโอ้ไม่คายนะครับ
แล้วหยิบเป็นมีน่าครับผม
หยิบเป็นมีน่ามาครับโอ้โหครับเหมือนจะ damage หลักก็จะเป็นลาวิลทาจิครับ ช่วงต้นเกมต้องพึ่งลาวิลบ่อยหน่อยครับ
แต่ทาง Anteikuนี่ damage ก็ล้นเหลืออยู่นะครับผม
ใช่แล้วเนื่องจากมีอิกกี้กับเอลสูครับที่เป็น damage ระยะไกลครับโอ้โหสองตัวนี้ combo กันนี่สยองอยู่นะครับ แล้วเป็นมาจ้าครับน่าจะเลือกเป็น offlane หรือ mage ดีไม่รู้ครับเผลอๆเอาไปป่าด้วยครับ
ครับ ทั้งสองทีมนี้ก็น่าจะปรึกษามาดีนะครับเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะ
ใช่แล้วครับว่าเกมสุดท้ายครับใครจะได้เป็นพระเอกและใครจะได้เป็นพระรอง
ครับ
คือตอนนี้ครับมีอะไรใส่ให้หมดครับ
ครับผม
แล้วกลับมาครับเข้าสู่เกมแล้วครับ แล้วเป็นว่าครับตำแหน่งที่ชัดเจนครับมาให้ดูเลยครับ แล้วครับอันเดียคูครับคีล่าครับสายฟ้าสีลุงครับป่า มาร์ค58จะเป็นเอลสู หนูสิจะเป็นหมาจ้าแล้วพัดมีกุ้งเลือกเป็นแก๊กครับ นิทิกี้ครับเลือกมาเป็นอิกกี้ครับ
ฟอยเวอร์นะครับ ได้เลือกมาเป็นมีน่านะครับ น่าจะมายืนลงนะครับทาจิแล้วก็ลาวิลลีวี่แล้วก็ สุดท้ายน่าจะ แอสเซตนะครับ
มาครับเข้าสู่เกมที่เรียบร้อยครับ
ลืมชื่อนิดหน่อย เกมมาวัดกันที่ว่าใครจะได้นะครับ ใครจะยืนดีกว่านะครับ
ใช่แล้วครับ แล้วต้อง ดูครับเอลสูตัวนี้ครับมีของหรือเปล่าครับ เอลสูของแต่ละเกมครับหยิบมาในแข่งนี้ต้องขังนะครับไม่ขังไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนด่านะครับ
กล้องจับมีสับปืนเล็งนะ
เอาแล้วโอ้โหครับช็อตแรกครับต้องให้โชว์กรรมการใหม่ครับ
เอาโอ้ย นัดแรกมั่นใจนัดต่อไปไม่โดนนะ
ตอนแรกเหมือนจะฟุกหรือเปล่าครับ
เอา
เอาแล้วแก๊กดึงสวยครับโอ้โหแล้วสูบรอครับแล้วเจ็บไปครับ
โดนนะตีโอ้โห ยังกระซอง
แก๊กยัดหรือเปล่าครับเอาแล้วขาไปแล้วได้ first blood ไปครับอีกกี
อิกกี้ได้ first blood ไปนะครับ
้ ยังไม่ถึงนาทีแล้ว first blood ไปแล้ว ครับช็อตเมื่อกี้ยกให้แก๊กเลยครับดึงสวยๆครับ ขออภัยครับเด็กของทางกรรมการครับ สะดุดนิดหน่อยครับ แล้วโอ้โหครับมาจัดไปอีก1 เมตรครับ
กองจับไปที่เอลสูนะครับมั่นใจมากเลยนะครับเม็ดนี้
ช่วงต้นเกมครับเงินอาจจะตามนิดหน่อยครับ
เงินนำ1 เท่าตัวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ค่อนข้างได้เปรียบ
เอกกี้ครับ
นะครับเกมตัดสินนะครับเกมนี้
ใช่แล้วครับที่มาร์ค
อยู่ที่ใครจะไพ่เหนือกว่านะครับ
ไอโอสู่ครับโดนลาวิวยิงไปครับเกือบตายครับ ใช่ครับขานิดหน่อยครับเอาแล้ว คีราจะไปย่ำลาวิวตายไปครับแล้วแก๊กดินโดนตีมี่ครับแล้วคีราย่ำต่อครับสอยครับ
เอาโอ้โห
damage ไม่พอครับจากตีมี่ครับถึงเหลือเกินครับ ลาวิวครับโดน
และเลนบนนะครับ
เอาครับแล้วได้ Dark Slayer มาครับ
ตีได้ดาร์คเยอร์
ฟอยเวอร์ แต่หมูสี่ครับปลาเจ้าของเขาครับเอลฟิวเหลือเกินครับ
ชีวิตจริงก็ผิวนะครับเนี่ยไม่ใช่ผิวยิ้มยิ้มเลยครับ
จับซอครับหมูสี่ครับ ไม่ใช่นะครับสับขาครับไม่ใช่สับขาครับสับสนครับโอ้โห แล้ว ไฟเวอร์ครับต้องแก้เกมก่อนเลยครับเนื่องจากลาวิวโดนไป2ตัวแล้วเอาแก๊กที่โดนแล้วดูดมาครับ
แล้ว ดูนะครับจังหวะนี้
damage ปิดไม่พอโอ้โหตีนี่รอดไปครับเอลสุยิงไม่โดนเลยอีกกี้ปิด damage ไปครับช็อตนี้สวยๆครับ
เล่นได้ฉลาดมากเลยครับเนี่ย
ครับเหมือนอีกกี้ครับเขาจะมั่นใจแน่นอนครับว่าเอลสุยิงไม่โดนครับโอ้โหครับแล้วปิด damage ไปครับ
เมื่อกี้มีติดเกิดของติมี่ครับจังหวะสุดท้ายหายพอดีครับเลยโดนปิด
ใช่แล้วครับที่มาครับ เอลสุไม่ต้องเขินนะครับอีกกี้ปิด damage ให้แล้ว เอาแล้วสิเมครับโดนนันติลาวิวครับยืนแข็งไปครับ ยืนเป็นวันแล้วโอ้โห ครับ ลาวิวตัวนี้ครับแม่นเหลือเกินครับเอาแล้วได้ปีอีกแล้ว นะโดนไป1 เมตรแล้ว2 เมตรครับเอาแล้ว 3 เมตรโอ้โหตายไปแล้วอีกกี้ครับ
เอาละโอ้โหอิกกี้ เปิดตีมาครับจังหวะนี้
อีกกี้โดนไปแล้วครับแล้วแอนเน็กครับแอนเน็กครับมาตีครับปิด damage เอลสูไปครับแล้วทาจีครับต้องปิดต่อหรือเปล่าทาจียังไปครับไม่ได้แล้วคีราครับเขาพยายามทาจีไปครับ
เอาแล้วว่าไง จะโดน อิกกี้ลากเข้ามา เข้ามาซ้อนแล้วโดนครับ
ครับเขาพยายามทาจีแล้วทาจีแล้วปิด damage ทาจีไปครับแล้วเหมือนจะคีราจะย่ำต่อได้ต่อไหมครับแล้วได้สองไหม double kill
และอิกกี้มีครับโอ้โหอิกกี้โยนอยู่เหลือเกิน อิกกี้โยนอยู่ เรียบร้อยครับ หมดไปนะครับ
ปาคีล่าครับเข้ามาปิด damage ให้เพื่อนสวยมากครับช็อตนี้เอาละปิดอีกแล้วครับ แล้วเหมือนการเงินของ Forever ครับเริ่มมาครับวาจาเริ่มมีครับ ฝีมือเริ่มไปครับ คีล่าครับต้องมาชมคีล่าบ่อยนะครับช็อตนี้ต้องชมจริงๆครับ ไม่ต้องเขินนะครับ
มั่นใจในการเล่นนะครับ
เอาคีล่ามั่นใจในฝีมือตัวเองครับเราได้ทำไปครับกีครับเข้าไป skill ครับเอาแล้วปิงอีกแล้วครับเอาแล้วคีล่าครับ
เอาละจังหวะนี้ ผลักแล้วไงต่อ แล้วระเบิดอยู่ครับ
โอ้โหครับแล้วเอเน็ตเราไปครับแล้วแจ็คดูดลิงโชว์ครับโอ้โหครับดูดสวยๆครับแต่แก๊ครับโอ้โหช็อตนี้
เอาแล้วดูดโอ้ มั่นใจในการดูครั้งนี้มาแต่ว่าโดนคีป่านะครับ
อ๋อ มั่นใจมากครับพี่มาร์คครับช็อตนี้
อย่างไรก็โดนว่ะ
โอ้โหครับดูดคลิปป่าโชว์สวยๆครับช็อตเมื่อกี้ ไปของแท้ครับโมยายครับ
แล้วยืน เก็บแถบอย่างใจเย็นนะครับเพราะว่าเป็น โลมนะครับมีความถึกในตัวนะครับ
ใช่แล้ว
มั่นใจนะครับ เปิดพื้นที่ให้ทีมนะครับ
ไหวเลยครับการเงินเริ่มนำเล็กน้อยแล้วครับเนื่องจาก สร้างไฟได้สวยครับปิด damage ไฟได้ดีครับ เอาครับแล้วทาจิโดนกวนป่าไว้ครับ ทาจิโดใส่แล้ว
เปิดเตะมาโอ้โหน่าเสียดายไม่มีเพื่อนเล่นต่อนะ
ไม่ครับได้โดนเสโดนขู่ไปก่อนครับเพื่อเป็นการฟาร์ม buff ฟ้าของตัวเองครับ แล้วอีกกี้ตัวนี้ครับเดินมั่นใจเลยครับ
เอาแล้ววิ่งมา
เอวสูงครับสอยเข้ามาแก๊กดึงโดนอีกแล้วครับแล้วหลังสวยๆครับ
ดึงแล้วดูดโอ้โห และเรียบร้อยครับน่า
แล้วซีมี่ครับ
จะเรียบร้อย
เสียเกินไปแล้วครับโอ้โหครับแล้วปิด damage ไปครับโอ้โหสายฟ้าสีดวง
เพื่อนมาซ้อนไม่ทันนะครับโอ้
แบบนี้รอดยากครับ ผม
ลึกไปไหนครับเมื่อกี้สตีมี่
ใช่ครับแล้วจะแก๊กก็ดึงสวยครับพี่ม้าครับ
การรับตัวเกมนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นอิกกี้เล่นกับ
เอวสูงครับ
เอลสัวผมระยะไกลนี้ damage ล้นเหลือแน่นอนครับ
เอาครับโดนอีกกี้ไปครับโอ้โหแต่ไม่มีตัวเล่นครับเนื่องจากไม่มีของ
แล้วโอ้ ครับ อิกกี้ถึงกับยืนนิ่งเป็นหวัด
มันเบาไม่ได้เลยเพื่อน
แล้วเหมือนจะได้เลนกลางครับผมแต่ว่า จะเข้าได้ไหมอิกกี้ปึ๊บไปแต่ damage ยังไม่ถึงครับผม
มาตัวอีก 1 เม็ดครับ แล้วแก๊กดูด
แล้วซูไปโอ้โหสวยมากผม
โอ้โหแล้วแก๊กดูดลมโชว์ไปครับช็อตนี้โอ้โหครับดูดโคครับดูดโค
แต่ก็ ครับ
เอาแล้วครับมาจ้าของสี่ครับเดินแหลมไปโดนทาจีสกิปไปนิดหน่อยครับ
ครับ
เนื่องจากมาจ้าต้นเกมได้เกิดครับทำให้ไม่กลัวใครครับช็อตนี้
แล้วอิกกี้ลงมาทำล่างตรงเลนกลางครับผม
แล้วเหมือนฝั่ง Forever ครับเหมือนจะกดดันตัวเองนิดหน่อยครับทำให้การเล่นผิดแปลกไปอย่างเดิมครับ
ครับแต่ที่น่าจับตามองก็น่าจะเป็นแก๊กนะครับเกมนี้ก็เหมือนโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโอเคอยู่
ใช่แล้ว
ถึงจะมีพลาดบ้างแต่ก็ดูสวยอยู่หลายช็อตนะครับผม จะโชว์เดี๋ยวนี้ไหมอภินิหารแก๊ก
แล้ว ต้องจับตาดูดีๆครับคู่นี้ครับ อะไรพลิกกันมาพลิกกันมาได้ตลอดเวลาครับ
ครับผม
แล้วครับกองเชียร์ฝั่ง Forever ครับเหมือนว่าเริ่มใจเสียหรือเปล่าครับโดนเกมนำครับ
แต่พลาดไม่ได้นะครับในเกมนี้อะไร ไม่แน่นอนนะครับ
ใช่แล้วครับเอาครับ
อาจจะโดนสวนในไฟเดียวก็ได้นะครับ
โอ้ยครับตีมีโดนสกิดไปครับ
ได้ โยนไปโอ้โห damage
แล้วแก๊กดึงโดนนีน่ามาครับเอลสูปิด damage มีหน้าไปแล้วคีล่าไปได้ทามาคีล่าไปได้ทาจีมี่ครับเลนบนได้ทั้งเลนบนเลนล่างแล้ว
อีกี้ เรียบร้อยแล้ว
แล้วเลนบนถึงบาแหลกกับเลนล่างถึงบาแหลกแล้ว
เกมนี้เด็กกูทำเกมไม่ดีนะครับเงินนำถึงกับ6,000 ถึง 7,000ได้นะครับผมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหร่ำรวยร่ำซ้ำแล้วผมอ้วนตุ๊บปุ๊เลยฮะ
เนื่องจากมีบาจ้าครับเป็นตัวทำเลนครับทำ object ได้ดีครับ
ครับผม ครับ เข้าสู่ช่วง8 นาทีแต่เงินก็เหมือนจะห่างกันค่อนข้างเยอะนะ
แล้วแบบเหมือนมาจ้าของสี่เกมนี้ครับทำ เงินให้ทีมได้ดีเหลือเกินครับเราได้ Abyssal Dragon มาอีกหนึ่งครับ
รวยแล้วรวยอีกนะครับรวยแล้วรวยเล่านะ
ใช่ครับ ช่วงกลางเกมครับ Abyssal Dragon นี่ถือว่าสำคัญมากครับทำให้สร้างเงินการเงินของทีมได้ดีครับ
ครับผม มา
โอ้ยครับแล้วเหมือนจะได้
จังหวะนี้
Dark Slayer มาอีกครับ
ครับผมคุ้มมาได้2 object นะ
ได้สองเจคุ้มๆเลยครับช็อตนี้ แต่ฟอยเวอร์ต้องแก้เกมด่วนเลยครับ
ต้องดัน wave ขึ้นมาแล้วครับ
เอ ใช่ครับเนื่องจากเสียทั้ง เสียออฟทั้ง object เสียทั้งป้อมเลยครับเหมือนจะเสียเลนด้วยครับ เนื่องจากเป็นตัวทำเลนอย่างมาจ้าอยู่ครับ
พื้นที่และตำแหน่งก็ลดลงนะครับเวลาเสียป้อม
เนื่องจากเป็นเกมสุดท้ายครับแล้วต้นเกมครับ
ต้อง save นะครับจังหวะนี้
อันนี้ครูทำได้ดีครับฟอยเวอร์กดดันตัวเองนิดหน่อยอ๋อครับแก๊กช็อตนี้นะครับได้โชว์ครับโอ้โหครับดึงเป็นยางสวยๆครับช็อตนี้ โอ้โหครับดึงสวยๆครับจากแก๊กครับ
ขอแค่ได้เล่นนะครับ
เอาครับแล้วแก้ตัวมาครับดึงไทรี่มาครับ
โอ้โหนะ
เอเดนครับสะบัดไป
อันติของอีกี้นะครับจ่าย
ครับโอ้โห
damage เต็ม
แล้วสู้ครับสู้ไปครับ
นะ ยังไงครับไฟกลางโอ้โหเกี่ยว
เอาละครับแล้วมีหน้าดึงเกี่ยวห้าครับแล้วทาจีโดดยับไปครับ
ครับโอ้โห damage
แล้วมีหน้าโดนปิด damage ไปแล้วทาจีเหมือนจะได้หรือเปล่าแข็งสวยๆครับโอ้โหครับแล้ว double kill ไปครับของคีล่า โอ้โหครับเหมือนทาจีจะโดดสวยแล้วครับแต่เมดแข็งสวยกว่าครับ ครับเมื่อกี้ครับ
นี่ครับเหลือตัวยืนสองตัว
มีให้เห็นครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยแกลูกสามครับสวยสยองจัดครับช็อตนี้นะเอเดครับได้ตีเผาไฟครับ
สวยครับ แล้วเข้าไปถึงตัวข้างในนะไม่ถึงตัวข้างในนะแต่เสียเมตามเรียบร้อยครับ
โอ้โหครับแล้วเหมือนจะเสีย carry ไปครับโดนแอนเดครับ shutdown คีล่าไปครับ
ตอนนี้นะเหลือตัวยืนอย่างเดียว ไม่ได้การแล้วจังหวะนี้
อย่างเงี้ยเสียกลางครับ
โดนโถมแล้ว ตัว damage ก็ไม่มีนะครับ
แล้วมาจากครับมี damage หลังครับเอาแล้วมาจากครับตีไปคร เหมือนจะได้แอนเน็ตไหมแล้วได้แอนเน็ตมาครับแล้วคีล่าครับ
มาตามปิด ไปได้ครับโอ้ ยต้องแรกนะครับจังหวะนี้
เอาแล้วแล้ว
แล้วกับฟิกเกอร์มา
โอ้โห ครับ
โอ้
มีให้เห็นครับ ช็อตนี้ครับเหมือนจะไฟ กันบ้านไว้ได้ครับของ Forever ครับ น่ากลัวเหลือเกินครับการขึ้นป้อมของอันเดียคูครับโอ้โหช็อตนี้ ต้องชมแก๊กนะครับที่ดึงดูดครับสยองครับโอ้โห ไม่ได้พลาดครับเขาเรียกคู่ครับโอ้โหครับ
เปิดคู่เปิดคู่
เปิดคู่ครับนี่นะไม่พลิกใส่ด้วยครับแล้วพลิกใส่หินครับ ไม่ได้จับตาเอลสูเลยครับ เสียงมันโผล่เองครับโอ้โห เนี่ยครับผม ดูดิครับผมไม่ได้จับตาดูเอลสูนะครับเอาผมจับตาไอ้เด็กก็ได้ครับ
เครียดอีกใช่ไหม
ไอ้เนี่ยมันอยู่อันนี้นะครับมันอยู่ในระยะของเอลสูมันเลยได้ยินเสียงครับ แปะเข้าไปครับ เราช่องสุเวลากองนะครับช็อตนี้ กลางเงินครับยังทางเงิน
จะสะดุดนิดหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ
ใช่แล้วพี่มาร์คครับ ถึงอินเทอร์เน็ตไม่ดีครับแต่ คนพานี่เขาไปก่อนอินเทอร์เน็ตดีครับโอ้โหเหมือนรู้อนาคตครับพี่มาร์ค เดี๋ยวครับ Forever ต้องแก้เกมด่วนเลยครับ
เงินค่อยๆตามมานะครับ ตามอีก หลัก ตามอีกประมาณ 6,000 นะครับ
และแกะของหนูน้อยครับ
แกยืนแล้ว
โอ้โห
เก็บดวงนะครับ
เกือบไปครับเราเพิ่งเปิดไฟมาแล้วแก๊กดูดลมไปครับ
จ่าย damage ตัวไกลครับตอนนี้ว่าไงตอนนี้ว่าไง
แล้วเอลสูทุบลงไป1 เมตรครับ
และคีบมา
ตะคีบเข้าแล้วครับ
โอ้
ตอนนี้นะไฟเบอร์ครับไม่ได้เคลียร์คีบไปครับ โอ้โหครับอีกกี้จ่าย
ต้องเคลียร์กลาง
damage ไปครับ
ต้องแรงครับ
แล้วเหมือนจะเสีย3ทางหรือเปล่าตอนนี้
เป็นไปได้ครับจังหวะนี้คีบมาพอดีครับ
โอ้ยแล้วเหมือนจะเสีย3ทางครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวความใหญ่ครับตอนนี้แล้วแก๊กดึงลงที่หน้ามาครับ
จะเอาหมดนะ แต่ไฟใหญ่ครับครั้งนี้แหละครับไฟตัดสินได้ครับ
ซอยไปครับเคลียร์ที่ซอยทีนะครับยิงโดนไม่ได้ไปครับ
แล้วรวบสวยปาด
ไอ้นี่ครับสะบัดสวยครับเกี่ยวไปครับเกี่ยวสามครับโอ้โหนี่แล้วกลางไฟยังมีเยอะครับเราลงไปแล้วเกี่ยวมาจ้าไป
โอ้โหปาด และสี่ยืน โดนตีว่าไง
ลงมาครับแล้วโดนครับโอ้แล้วเสียแล้วสูบไปครับโอ้โห
นี่ครับประมาทไม่ได้ครับ
ประมาทไม่ได้ครับ
ถึงจะได้3 ครั้งแต่เราประมาทไม่ได้ครับแล้วที่ใจเย็น
ใช่ครับพี่มาร์ค โอ้โหครับ ช็อตเมื่อกี้ครับขอชมครับตีมี่กับแอนเนตครับสตันสวยและสะบัดสวยเหลือเกินครับทำให้ทาจิได้กล้าเล่นครับ แล้วกลางครับไปอย่างนี้ครับ
ต้องชมทาจิเมื่อกี้ปาด รอบวงเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าแอนเนตครับสะบัดแล้วสตันสี่เลยพี่มาร์คครับเมื่อกี้
damage แบบ damage ขาวเลยรู้เรื่องเลย
ใช่แล้วพี่มาร์คครับ ครับแล้ว
ปล่อยเกิด
พอได้ส่วนนิดหน่อยครับ
พอได้เงินตามมาอยู่ครับ
ใช่แล้วพี่มาครับ อย่างนี้ครับมีให้เห็นตลอดครับโอ้โหครับ ช็อตมั่นใจก็มีให้เห็นครับของฟอยเวอร์ครับประมาทไม่ได้ครับอันเดียคูครับ ช่วง late game ครับมาจานี่เหมือนเริ่มไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับช่วง late game ครับ
เขาก็
โอ้โห ครับ หลบสวยๆครับมาจ้า รีเฟกไปเกิน ใจเย็นครับยังไม่ได้บอกครับบอกว่าหลบ skill เฉยๆนะครับช็อตเมื่อกี้ มานักกีฬาครับรอนิดหน่อยครับ นักกีฬามีรอนิดหน่อยครับ
เป็นลูกโตโลมานะครับ
โอ้ครับ
นี่ได้ตังค์ก็รวยครับ
อาจจะเป็นแผนของ ฟอยเวอร์ได้ครับ
แต่เงินตาม
ป้อมน้อยดูแลง่ายครับพี่มาร์คครับ
อยู่ไม่กี่พันนะครับ
ใช่ครับพอคลิปเข้าสามทางครับก็
ที่
มีแหล่งฟาร์มตังอันใหญ่นะครับ
แต่ตอนนี้อยู่ที่รูปเกมนะครับ
ใช่ครับแต่มันจะ
ที่ป้อม
เสียสามทางครับมันจะดีเรื่องการเงินครับแต่ต้องขยันทำเลนนะครับไม่งั้นอาจจะพลาดโดนคลิปตีป้อมก็ได้ครับ แต่ฟอยเวอร์ครับขยันทำเลนแล้วครับ ไม่อยากเสียไปสามทางแล้วครับ
ทีมเริ่มจะดันมาแล้วครับ เริ่มจะดันสูงแล้วทีม
ใช่แล้วครับ
ไม่ได้แล้วเตะมีเข้ามา 3-3
เอาแล้วตีมี่ครับเข้าไป stun carry ไปครับ
ว่าไงครับ
แล้วตีมี่ครับลูกเดียวครับจะตายหรือไม่ครับโอ้โหครับชุบไม่ทันครับโอ้โห
ตีมี่ ตีมี่เมียตี ไปครับ
แล้วไอ้เกียร์ติดไปครับไม่โดนครับ
damage เหลือๆอยู่ครับโหทีมเขาน่าเลือดหลายข้อเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ โอ้ยครับ
ตัวยืนนะเนี่ย
เกียร์ตีมี่เข้าไปลึกเกินครับเพื่อนตามไม่ทันครับ เสียชุบไปครับ
และเปิดอันติมาของอีกี้ครับ
เอ็กกี้ครับเช็คพุ่มไปครับ เอ็กกี้ฟรีจัดครับ
เลือดแต่ละคน
ตอนนี้ครับนักกีฬาฝั่งนี้ครับต้องตั้งใจครับ ตั้งใจและขยันเล่นเหลือเกินครับตอนนี้
แต่เข้าสู่ช่วงสำคัญแล้ว15 นาทีก็สเลเยอร์เกิดแล้วครับผม
ใช่แล้ว
ตอนนี้จะพลาดไม่ได้ครับท้ายขาดครับอาจจะเป็นเกมพลิกกลับได้เลย
ใช่ครับถ้า Forever ครับในดาวนี้อาจจะทำให้พลิกเกมได้เลยครับ
รูปเกมเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ
ใช่แล้วครับ
ช่วงท้ายเกมนะของ ที่การเกม
มาครับแล้วโดนเสียล้างไว้ครับแก๊กเอาแล้วมีหน้าครับวิ่งไปดึงสองมาได้ครับ
เสียล้างแล้ว
แล้วแก๊กครับวิ่งดูดครับแล้วเปิดมาครับท้าจีเปิดมาครับแล้วตีหน้าแล้วท้าจีได้สองครับแล้วมันจะได้สามครับแล้วท้าจีได้สามแล้วโอ้โหท้าจีเข้ามาไหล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 ครับแล้วหนีไปครับแล้ว carry ฟรีครับโอ้โหแล้วได้มาจ้าไป
จังหวะนี้
ครับช็อตนี้
ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับจังหวะนี้
จากเกมเสียเปรียบครับเริ่มกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ Forever ครับ
ต้องกลับไปเคลียร์ทีมที่บ้านนะครับ
Forever ครับเหมือนจะเงินนำแล้วด้ ครับเนื่องจากการเคลียร์ creep แล้วได้ fight มาครับ ได้ fight สวยมากครับช็อตเมื่อกี้ ฝั่งฟ้าครับ แต่ลูกเกมครับเริ่มมาเข้าทาง Forever ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
เข้าสู่ลูกเกมครับ
จะได้ dark ครับต้องเอาป้อมคืนมาด้วยครับเพราะว่า เสียไปทั้ง3ทางแล้วครับ Forever ครับ ถือว่าแก้เกมมาได้ดีครับ ช็อตเมื่อกี้ครับต้องชมมีหน้าแล้วพี่มาครับ ผมครับเข้าไปดึงสวยเกินครับ
เมื่อกี้น่าเสียจังหวะตรงที่แก๊สกดล้างไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อาจจะเกิดความตกใจ
หนึ่งเม็ดไหมครับ
ต่อเลือดไปก่อนนะจังหวะนี้
ใช่ครับเอาแล้วครับแล้วโดนตีครับเอาแล้วล้างไหมครับ แล้วเหมือนครับ
เสียกันมากเลยครับ
แล้วอันเดียคูครับเหมือนต้องกลับไป refight ใหม่ครับ ครับแล้วเหมือน Forever จะมั่นใจในของแล้วครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วง late game ครับเริ่มครับเข้าเริ่มนำนัวขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับทางฝั่งอันเจอคูเหมือนจะแบบว่า ได้เปรียบเรื่องป้อมนะครับ แต่ว่าก็เสียเปรียบเรื่อง teamfight เหมือนกันนะเพราะว่าสวนกลับแทบไม่ได้นะ
ใช่แล้วครับ
ต้นเกม damage ลดเหลือครับท้ายเกมเหมือนจะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
ใช่แล้วครับพี่ฮีโร่ครับ แต่เหมือน อันเดียคูครับจะเล่นใจเย็นมากครับเพราะว่าเขามี buff dark ครับมีการเล่นมากครับ
อืม
ตัวช่วง late game buff dark ครับมีสายฟ้าช็อตครับทำให้แรงเหลือเกินครับ
ฟอยเวอร์ฟอยเวอร์มีปั๊บครับผม
อ๋ออันเดียคูครับอันเดียคูต้อง save ไงเพราะว่า
อ๋อโอเคครับผม ถึงจะได้สามทางถึงจะมีคลิปใหญ่แต่ก็
ใช่ครับต้อง save เพราะว่า Forever ครับมี buff dark ครับ
ครับผม
ว่า buff dark ครับ5คนลุมช็อตคนเดียวนี่ก็ตายได้เหมือนกันครับ
ครับ ต้องจัดแผนใหม่นะเพราะว่า teamfight ค่อนข้างเสียเปรียบ
ใช่แล้ว นะครับเอลสูครับจ่าย damage ใส่ลงบ่อยเหลือเกินครับช่วงนี้ เหมือนฝั่งนี้ครับต้องเล่นใจเย็นๆมากๆครับเพราะว่าพลาดนิดเดียวนี่ อาจทำให้ลูกทีมแพ้ได้เลยครับ เอาใจช่วยทั้งสองทีมด้วยนะครับคนดูครับ
โอ้โหเอลสู
เอลสูครับอีเฟกตี
ถึงกับ ulti แต่เขายังยิงไม่เข้าเลยนะครับผมเนี่ย
กับคีปซุปเปอร์คีปครับถึงมากๆครับดูดีครับ
ครับ
แล้วปิงเล็กน้อยครับ
ไม่น่าเล็กน้อยนะครับผม เป็นบ่อยซะเหลือเกิน
ใช่แล้ว โอ้โหแล้วเข้าหัวครับ เอาทาจิโดดเข้ามาแล้ว โอ้โหครับอันนี้คุณต้อง reset ตัวละครด่วนเลยครับ
กรรมการขออภัยนะครับเน็ตปิงครับผม เอ้ยสุด
โอ้โหครับมีให้เห็นแล้วครับแก๊ส โอ้โหครับนานๆทีครับแต่มีให้เห็นตลอดครับ
เอลซู damage ก็ลดเหลือนะครับเมตรละ 20,000 กว่า
ใช่ครับ
เรียบร้อยครับ
แล้ว Dark Slayer แล้ว Dark Slayer เกิดมาเป็นตัวที่สองแล้วครับ เข้าสู่ช่วง20 นาทีครับ
เกมค่อนข้างตึงเครียดครับลากยาวมาถึง20 นาทีเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ยังดูไม่มีทีท่าจะจบนะเพราะว่า ต่างคนต่างไม่ได้ไฟท์
ใช่ครับ แล้วคลิปเข้าเรื่อยๆเลยครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอาเกมครับ
มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับ
มีปัญหาเทคนิคครับของนักกีฬาครับของ Forever ครับ ช่วงนี้ครับให้ทั้งสองทีมครับปรึกษากันดีๆนะครับ
พร้อมหรือยังครับ
อีกเรื่องครับพร้อมนะครับ ไปกันต่อครับ
เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับระหว่างทีมนะครับ
ใช่ครับเหมือน Forever ครับมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยครับ แล้วกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ ทั้งสองทีมต้องเริ่ม save ครับ เริ่มใจเย็นๆแล้วครับพอเข้าสู่ช่วง21 นาทีแล้ว ยังครับ
นี่ครับเปิดไฟมาครับต่อยมา
เอาละครับแล้วตีมี่ครับเข้าไปเกี่ยวครับแล้วอิงกี้ครับ save เพื่อนไว้ก่อนครับ
ทีมี่ ยืนดีมากเลยครับเนี่ยกดได้
ครับตีมี่ครับ
คุมโซนนะ
ตีมี่กล้าเล่นมากครับ
wave ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
มีการเคลียร์ wave นะครับใครเคลียร์ได้สูงก็ได้เปรียบนิดหน่อยครับ
เพราะว่า
มีตำแหน่งเล่นนะครับมีที่เล่นมีพื้นที่นะครับ
ครับผม อย่างครับ Forever ครับเสียไป3ทางครับต้องรีบขยันเคลียร์คลิปนะครับไม่งั้น ถ้าเสียไฟนี่คลิปเข้าบ้านนี่ มีปัญหาแน่นอนแล้วครับ เหมือน offlane กับหมาจ้าครับหมาจ้ามันจะโดน ulti ของ ลาวิไปครับแล้วหมาจ้า reflect สวยมากครับเอาแล้วเหมือนจะเสียหรือเปล่าครับหมาจ้ารอดหรือเปล่าหมาจ้ารอดไปครับเอาแล้วแก๊กไปดึงมาครับ
พยายามหนีครับ เพื่อนพยายามเติมนะเพื่อนพยายามเติม
แล้ว วันนี้ครับ
เติมนะครับ
แล้วครับ ไปฟิกมาดึงแก๊กไปครับ มีหน้าครับช็อตนี้
Forever พยายามที่จะเล่นนะครับ
ยังเป็นโชคดีของซีลเม่ครับช็อตเมื่อกี้ครับยัง reflect ถือว่าใช้ได้อยู่ครับเกือบเสียไปครับ
หรือว่าการเอาตัว